สภาองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทยเปิดประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีวาระที่น่าสนใจหลายเรื่องค่ะ วันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย นายบุญเลิศดำหายประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย เป็นประธานเปิดการประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีนายราบง่าฝานายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล หัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทยร่วมในการประชุมค่ะ มีวาระที่น่าสนใจหลายเรื่องด้วยกันค่ะ ก็คือเรื่องขอความเห็นชอบร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนกว่า สามสิบหก ล้านบาท เพื่อให้การจัดทำร่างงบประมาณเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ สามารถตอบสนองความต้องการ และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้ค่ะ และในโอกาสที่การประชุมสภาในครั้งนี้ค่ะ เป็นการประชุมสภาสมัยสุดท้าย ก่อนที่จะหมดวาระในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายอาวุธไขแสงปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ได้มอบดอกไม้เพื่อเป็นการขอบคุณ และเป็นกำลังใจให้กับทางคณะผู้บริหาร สมาชิกอบต.ทุกคนค่ะ ที่ได้ช่วยในการพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย จากนั้นนายราบง่าฝาได้กล่าวขอบคุณผู้บริหาร และสมาชิกที่ได้ช่วยเหลือให้ความร่วมมือในการบริหารงาน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะได้เข้ามาช่วยกันในการพัฒนาไสไทย ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นต่อไปค่ะ